จี มิงกาวัตนาม O B I N G O B I N G O B I N G O I มิงกาวัต เธอลองทายดูสิโอ้โอ้ เฮ้ยไอศครีมไข่ โอ้ไอศครีมไข่หล่นแล้วว่าจะทำยังไงดี ไอศครีมไข่จงทำมาอีกหนึ่งอัน นี่ ฉันทำไอศครีมไข่ให้เธอ
ขอบใจมากนะจ๊ะ มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลย
ฮะ ดูสิเป็นรูปนี้เลย
เฮ้ย ไหนฉันนับดูซิมีกี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมจ๊ะ
คงจะได้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่
ใช่จริงๆด้วย
นี่มันแปดครั้งนี่ ดูเธอมั่วไปแล้ว เธอมั่วไปแล้วว่า